สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด นับเป็นอีกหนึ่งเวทีระดับโลกที่เหล่าคนบันเทิง ต่างเฝ้ารอคอยกันอย่างมากมายเลยค่ะสำหรับเวทีงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยงานประกาศรางวัลจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ณ ดอนบีเทียส เมืองลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงกับวันที่ สาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ซึ่งองค์กรผู้จัดงานเผยด้วยว่างานออสการ์ของปีนี้เป็นการเฉลิมฉลองให้แก่ผลงานที่ทำให้คนในแวดวงภาพยนตร์หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว นอกจากนั้นยังยกย่องให้แก่ผู้ที่เสียสละต่อสู้กับเหตุไฟป่าที่ลอสแอนเจลิสอย่างกล้าหาญอีกด้วยค่ะ และอีกหนึ่ง part สำคัญสำหรับหลายคนที่รอคอยนั่นก็คือ หลังจากที่ผู้จัดงานได้มีการออกมาประกาศว่า สาม ซูเปอร์สตาร์ระดับ global ได้แก่ลิซ่า-ลลิษา มโนบาล Doja Cat และ RAYE ที่มีผลงานเพลง Born Again ร่วมกันจะได้ขึ้นแสดงในงานประกาศรางวัลออสการ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ